ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Info วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถ 3 ล้อบ้านเคลื่อนที่สุดล้ำแห่งปี 2026 ที่ทั้งน่าใช้และน่าทึ่งอย่างมาก รถคันนี้คือ 2026 Tricycle Camper ที่ผสานความเป็นแคมเปอร์และความคล่องตัวของรถ 3 ล้อเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ที่แหวกแนวไม่เหมือนใคร ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าแบบ LED 2ชั้นดีไซน์โฉบเฉี่ยวโครงสร้างด้านนอกผลิตจากวัสดุคอมโพสิตที่ทั้งแข็งแรงและน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการตั้งแคมป์ในทุกสภาพอากาศ ด้านข้างมีช่องเก็บของอเนกประสงค์และประตูข้างแบบบานเลื่อนช่วยให้การเข้าออกสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ล้อทั้ง 3 เป็นล้อแม็กขนาดใหญ่ที่เพิ่มความมั่นคงในการขับขี่แม้ในเส้นทางที่ขรุขระ หลังคารถสามารถยกสูงขึ้นได้เมื่อจอดเพื่อตั้งแคมป์เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในให้รู้สึกโปร่งสบายยิ่งขึ้น เมื่อเข้ามาภายในจะพบกับห้องโดยสารที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้ชีวิตจริง ๆ เบาะนั่งสามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ ระบบแอร์แบบดิจิทัลควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ หน้าจอทัชสกรีนกลางรถควบคุมทุกฟังก์ชัน ทั้งระบบไฟฟ้าเครื่องเสียงระบบ GPS และกล้องมองรอบคันภายในตกแต่งด้วยวัสดุแบบไม้วอลนัทเทียมที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน บริเวณครัวมีอ่างล้างจานเล็กเตาไฟฟ้าขนาดพกพาและตู้เย็นขนาดเล็กสำหรับเก็บอาหารได้หลายวัน ส่วนด้านหลังเป็นพื้นที่สำหรับวางสัมภาระหรือปรับเป็นโต๊ะรับประทานอาหารเล็กๆ ก็สามารถทำได้ ด้านสมรรถนะรถคันนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงถึง 85 แรงม้าขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ล้อหลังที่ทำให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างนุ่มนวลและประหยัดพลังงาน ระยะทางต่อการชาร์จเต็มอยู่ที่ประมาณ 220 กิโลเมตรต่อรอบรองรับการชาร์จแบบเร็วภายในเวลาประมาณ 45 นาที ระบบกันสะเทือนแบบอิสระช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลแม้เจอถนนขรุขระ และยังมีโหมดปรับอัตโนมัติเมื่อขึ้นหรือลงทางลาดชัน ราคาของ Tricycle Camper 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1,800,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับใครที่กำลังมองหารถขนาดเล็กแต่ใช้ชีวิตได้จริงทั้งเดินทางและพักผ่อนได้ในคันเดียว รถคันนี้เหมาะกับทั้งคนเมืองที่รักอิสระหรือคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวแบบไม่จำกัดเส้นทาง ด้วยการออกแบบที่ลงตัวและฟีเจอร์ที่ครบครันทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดของปีนี้สำหรับสายแคมป์ตัวจริง ถ้าคุณชอบรถคันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและรอติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่อื่นๆ จากเราได้ที่ช่อง New Car Info.